ตียิงแล้วตีโอ้โหโคตรหล่อเลยแค่เขียวนี่โคตรหล่อเลยอะ แบงค์ครับแบงค์โอ้โห ไม่รู้เรื่องแล้วแบงค์ ส่งต่อให้ครับ เอาละฮะตอนนี้เราเริ่มต้นในนาทีแรกสุดท้ายส่งต่อให้กับเบอร์15 พี่เล้ง โอ้โห อาจจะแยกไม่ออกว่าคนไหนเล้งคนไหนตีนะครับส้วมโอ้โหเบอร์9ส้วม ผู้สั่งส่งต่อให้กับสุริชาลีครับแล้วผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่งให้กับเบอร์15ส่งมาให้อีกครั้งหนึ่ง ผู้รักษาประตูพักมา โอ้โห นั้นรันเล่นไวกิ้งอยู่ครับเสียงกรี๊ดกร๊าดน่าดูเลย นะฮะ กองเชียร์ส่งเสียงมากๆนะครับ ขอเสียงคนรักพี่แบงค์หน่อย ใช่ใช่เจ๊ ขอเสียงคนรักตีหน่อย ขอเสียงคนรักพี่ส้วมหน่อย โอ้โหส้วม เรตติ้งแกก็มานะ ขอเสียงคนรักพี่เล็กหน่อย และอย่าให้น้อยหน้าขอเสียงคนรักพี่จักรบุ๋มหน่อยครับ โอ้โหเรตติ้งเข้ามากันทุกคนนะฮะสำหรับคู่รักนักข้ามตลาด ไม่มาอย่างเดียวประตู นะครับยังไม่ขยับเลยเพราะว่าแฟนคลับของพี่ตีเนี่ยพกมาเป็นแสน ตีสองเล็งเล็งไปเล็งเล็งสองเล็งโอ้สกัดไปได้นะครับไม่สนอารมณ์เลย รบกวนแล้วกันนะสำหรับพี่ๆสมาคมนักข่าวบันเทิงนะครับถ้าเห็นตีเบอร์13มาเมื่อไหร่ช่วยทำไวกิ้งลูกนี้ชี้ลูกเลย จะสกัดทำไมครับผู้รักษาประตู อยากจะบอกหนึ่งลูก 2,000 ครับพี่ นะครับเล้งครับ เล้งลงโอ้โหเล้งหลบตัวเองนะครับ โอ้โห เบอร์15เบอร์7เบอร์15โอ้โห ต้นสกัดออกไม่ได้นะครับ โอ้โห เอาอย่างนี้นะครับถ้าตียิงเข้า 2,000 แต่ถ้าสมาคมข่าวบันเทิงยิงเข้าให้ลูกละพันได้ไหมครับ โอ้โหไม่รู้ ไม่ให้เหรอ ได้เหรอได้ไหม ถ้าให้พันนะ ถ้า confirm เอามือหน่อย ไม่ confirm เลย โอเค ดังนั้นสมาคมนักข่าวบันเทิงนะครับถ้ายิงเข้าหนึ่งลูกได้ 1,000 ครับ 1,000 1,000 บาทนะครับสมาคมนักข่าวบันเทิงยิงแล้ว 1-0 แฟนคลับตีให้ 1,000 นะครับ แน่นอนนะ ตอนนี้ 1,000